เข้า ไอ้กิเลนเพิ่นเฮ็ดแล้วไว้เสริมคิ้วไว้มาอีกถุงทองแท้ๆแมนอีหลีแมนคัก ถุงทองค่ะอุ้ยดอกนี่สีสวยผสมผสานกันสวยงามเสียเหลือเกินรอบนี้ไว้เสื่อมเอกับไหทองไหปัง <laughs> สวัสดีจ้าเพื่อนๆสายปั่น มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าคือเดิมจ้าอยู่ที่ช่องอีสานพาปั่นมื้อนี้จะพา มาเล่นเกมไอกิเลนทองเด้อค่ะเด้อเพื่อบ่เป็นการเสียเวลามาเริ่มเกมกันเลยจ้า มีทุน900มื้อนี้พี่น้องไปจัด bet 10ก่อนเลยจ้าจัดไปจัดไป จวดจ้าดอะไรรอบแรกยังบ่ได้ไหลรอบสองยังเงียบอยู่เป็นจังใดไอ้กิเลนอะเฮ้ยไอ้เคมาแล้วมาให้แล้ว กดต่อไปอีกพี่น้อง ยังเงียบยังเงียบโอ้ยดวงดีอยู่บ่มื้อนี้เอ้ามาแล้วหนึ่งดอกดอกสองมาให้อีกแล้ว ดอกสามว่าจังใดอุ้ยดอกนี้ดอกใหญ่ใหญ่พี่น้อง รุ่นต่อไปอีก ดอกนี้ ยังได้น้อยอยู่ จัดอีกบ่ไอ้กิเลนจัดอีก ขยับ bet เนาะไป bet 50ไปเล่นที่ bet 50จ้า bet 10ก็ล้อมาแล้วไปจวดจาด bet 50ได้ดีบ่เฮ้ยบึ้มบั่มบึ้มบั่มอีกแล้ว อุ้ยวาย3ตัวมาพร้อม KQ อุ้ยมาเบิดเลยจ้าเอ้ยมาอีกแล้วโอ้ยสวยงาม งามคักอีหลีดอกนี่ล่างกระดาษเลยนี่มาถึงทางแล้ว ก้อนโตก้อนแรกได้ 6,000 พี่น้อง 6,300 แบบนี้จัดไป bet 120เลยจ้า เอ้ยเอ้ยเอ้ย ขอให้ปังปังคือ bet 50เด้อค่ะเด้อ ไปอีกไปอีก เอาเงียบอีกแล้วบักอ้ายกิเลนเป็นจังใดคัดของมองใด รุ่นต่อไปจ้าเกมยังบ่จบอย่าเผาอย่าเผานับศพทหารเอาเป็นจังใด เอ้ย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 อย่าเงียบแม้อย่าเงียบแหมอย่างหน่อยๆดอกหน่อยก็ยังดีเออแบบนี้ละอ้าย ไหลมาอีกถุงทองมาให้ อุ้ย scatter 3ตัวแล้วตัวที่4ขอให้ได้ ไปแล้วไปแล้วรอให้รุ่นแล้วก็ไปปะเออไอเคมาให้ไหลต่อมาอีกเจมาไว้2ตัวมาพร้อมกับถุงทองแน่รอบนี้มา4อุ้ยงามแท้ไว้เสริมคิว เอา ลุ้น ขยับขึ้นไป bet 200ไปลุ้นนำกันจ้า ขอ auto รอบนี้ขอ auto เป็นจังใดเขา auto ได้ดีบ่ แจกบ่ เจไหลเจไหล เงียบอีกแล้วเงียบอีกแล้ว เอาแบบบึ้มบั่มบึ้มบั่มได้บ่ เจไหลเจไหลอีกแล้ว เหลือ4รอบแล้ว3รอบแล้ว โอ้ยไอกิเลนบ่มัก auto ก็บ่บอก ออกไปนี่จะจัดแบบบ่มี auto ขอให้ได้ดอกใหญ่ๆเด้อค่ะเด้อ จวดจาดจวดจาดเจมาให้ ขอขยับไปต่อไปจวดที่ bet 280จัดไปจัดไปบักอ้ายไอ้กิเลนจัดไป เอาดอกใหญ่ๆไปเลยจ้า อ้าวเงียบอีกแล้วดอกนี่ก็เงียบ รอบนี้ก็เงียบอีกแล้วเป็นจังใด สิได้หรือสิล่วง บอกก่อนได้บ่ เอ้ยเริ่มใจคอบ่ค่อยดีแล้วเป็นจังใดเนาะบักอ้าย วายเสื่อมถุงทองมาแล้วหนึ่ง จวด จวด เงียบปุ๊บเงียบปั๊บ แบบนี้ต้องขยับ เปลี่ยน bet เลนไป bet 360โอมเพียงขอให้ได้ขอให้ปังขอให้โดน แน่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว scatter อุ้ย ยังลุ้นบ่ทันได้ฮอดไสเขาสี่ตัวแล้วพี่น้อง คือมาโศกมาหมานแท้แน่ได้หมุนฟรีอยู่เก้าเทื่อจ้าไปเริ่มกันเลยจ้าไปเริ่มกันเลยขอให้ปังๆเด้อเขาหมุนฟรีนี่ อาจึกอาจึก อาจึกอีก เอาเงียบอีกแล้วเงียบอีกแล้วอย่าเงียบโดนอย่าเงียบโดน บ่มักเลยแบบนี้บ่มักเลย โอ้โอ้ คือมาเฮ็ดจังซี่เนาะคือมาเฮ็ดจังซี่รอบสุดท้ายแล้วเงียบอีกแล้วเอาไว้เสื่อมพวงกุญแจ มาให้หนึ่งดอก โอ้แม่ รางวัลรวมจ้าได้เท่าใดโอ้ย324เอารับรางวัลจ้า จัดไป bet 400เลยเป็นจังใด ได้ก็ให้ได้บ่ได้ก็ ล่วงก็ให้อยู่หม่องนี้แหละเนาะเอาสุดๆไปแล้ว เอาหล่นลงมาอย่างหนักหล่นลงมาอย่างหนัก มีปาฏิหาริย์อยู่บ่พี่น้อง เอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วบึ้มบั่มล่างกระดานมาสองรอบรอบที่สามล่างอีกได้บ่แน่ล่างไปครึ่งกระดานจ้า เอาบึ้มอีกแล้วบึ้มอีกแล้วโอ้ย ดวงเริ่มมาแล้ว ดวงเริ่มมาแล้ว มาใน bet 400มันก็หวานปากหวานคอแล้วแบบนี้ อันแน่ เอาอีกจ้าก้อนโตรอบนี้หู super mega 43,000จ้าพี่น้อง ไปต่อไปต่อ มีทุนมีฮ้อนหลายแล้ว เอาอีกจ้า อ้าววายเสื่อมถุงทอง แน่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 มาอีกแล้วบักไอคิ้วเขาให้ รอบนี้ เอ เอาอีก เอาอีก10กับพักไว้สี่ตัวมาพร้อมถุงทองกับเจ เอาแบบนี้ละ แบบนี้ละ ไหลต่อไป กดต่อไป ย่ำเพิ่นเข้าไปอีก10ไหลมา เอาเพิ่นอีก เอาเพิ่นอีก เอาอีก เฮ้ย แน่ ไอเจเขา ไอกิเลนเพิ่นเฮ็ดแล้วไว้เสริมคิ้วไว้มาอีกถุงทองแท้ๆแมนอีหลี แมนคัก ถุงทองเขาอุ้ยดอกนี่สีสวยผสมผสานกันสวยงามเสียเหลือเกิน รอบนี้ไว้เสื่อมเอกับไหทองไหปัง เฮ้ย อ่ะสวยจ้าสวย scatter มาอีกแล้วพี่น้องคอยเขาซีได้บ่ซีซีซีแหน่ เอาก่อนโตมาลุ้นนำกัน เมกา45,000อันแน่ ถึกใจคัก ยิ้มออกแล้วพี่น้อง ยิ้มออกแล้ว ขอไปต่ออีกนิด ชีวิตสิได้สดใส เอาไปพวงกุญแจ จัดอีกบ่ จัดให้อีกบ่ หรือให้เพียงส่ำนี้ โอ้ย โอ้ย นั่นวายเสื่อมเจมาอีกแล้ว เครื่องกระดานเนาะๆโอ้ย ดอกนี้ก็งามคัก มาอีก มาอีก เออ บึ้มบัม ขอดอกใหญ่ๆ ได้อีหลี ได้สมคำขอ ก้อนโตพี่น้อง 16,180 จ้า บ่ไปต่อแล้ว ย่านเพิ่นบ่ให้เนาะ เพิ่นให้ส่ำนี้ก็หยุดไว้เพียงเท่านี้ละจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนเด้อ สวัสดีจ้า